นี่คือไซส์ปล่อยใหญ่ ปล่อยใหญ่จะไปหาเค็ม แต่ไซส์เค็มเยอะ ไซส์ปลาเค็มเยอะ แต่ย่างคงไม่ถึงอ่ะ จะได้ปลาแค่ปลาเค็มเนี่ย ปลาเค็ม มาดูใกล้ๆ เป็นพวกไซส์ปลาเค็ม ปลาเค็ม แต่ยังมันจะมีย่างเป็นบางตัว แต่ไม่เยอะ มากจะเป็นปลาเค็ม ปลาเค็มปลาปล่อย ปล่อยใหญ่ ปลาปล่อยกำลังจะไปหาเค็มเนี่ย ใกล้ๆ ดูใกล้ๆ ล่อเข้ามาใกล้ๆ ไม่ต้องซูม ให้ดูใกล้ๆ นะ ปลาเค็ม คือวันนี้เราไม่ได้อาหาร ให้อาหาร วันนี้เขาอยู่โรงงานเขาหยุด ขายนะ ขายได้อยู่ จะได้เฉพาะปลาเค็ม แต่มันก็ไม่ได้น้ำหนักอย่างว่าแล้วเนาะ ไอ้โรคที่หัวแดงครีบแดงอะร้าย มันจะเป็นเฉพาะตัวใหญ่ๆ แล้วเป็นก็ไม่หายด้วย พวกหัวแดงครีบแดงเนี่ย เป็นก็คือตายหมด ไม่มีรักษาไม่หาย ถ้าได้เป็นแล้ว